ชมแมนยูนะครับปลดผู้จัดการทีมเดวิดมอยมาฟังดูดีกว่าว่าคุณผู้ชมทางบ้านได้คอมเมนต์ไว้ว่ายังไงบ้างในเช้าวันนี้ผ่านทางหน้า Facebook ของรายการตื่นมาคุย ที เอ็ม เค Live แจ็คไหนลองอ่านสิเอ่ย
นี่นะฮะ โอ้โห คอมเมนต์กันเยอะมากๆนะฮะ ออกไปสักทีนะมอย มอยเอ้ย
อ่า
มอย มอย แมนยูจะได้เจริญสักที คงดีขึ้นนะ แมนยู
อ่า
ต้องบอกว่าคือมอยออกไปนะจบแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีอีกนะฮะ
อ่า
ดีมุกมวกนะฮะ แมนยูเนี่ยเจริญพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วต้องบอกว่าคือเชิญออกไปเลยดีแล้วนะคะ
ต่อมา
ดีค่ะทำแมนยูเสียเสียอะไรอะ
เสียตลอด
เสียตลอดเสียตลอด
เสียตลอดโอ้คำ
เสียตลอด
อ่า
แหมเด็กแมนยูก็ชอบใช้คำฮิต
นี่ควรควรเพราะมอยพาทีมเสียแต้มตลอดอันดับก็ไม่อยากจะพูดรู้ๆกันดีเพราะฉะนั้นควรถอนมอยเอ้ยถอนเดวิดมอยออกไปครับบ๊ายบายชิวชิวชิวผีจงเจริญนะคุณวุฒิเชียร์ทีมอะไรครับ ไม่ <laughs> พูดดีกว่าเด็กผีเหมือนกันหรือเปล่าพี่แจ็คฤดูนี้ อ่านสิ
พี่แจ๊คฤดูนี้นี่แทงไปกี่บาท เอ้ยน้องพี่ไม่ได้การพนัน
โอ้โห
โอ้
คนสนใจเยอะ
ส่วนใหญ่รู้สึกว่าทุกคนจะ happy
ถูกต้อง
คนสนใจและ happy มาก
มากที่มอยออก
เพิ่งรู้
เลย
จะโดนไล่ออก
เหมือนกันว่า ปกตินึกว่ารายการเราจะมีแต่ผู้หญิงแม่บ้านดูเนาะ
โอ้
ผู้ชายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ดูดูภาพนี้เงิบ
เงิบเงิบเงิบ
เออ
เงิบเงิบเงิบพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ครับ